สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย เตรียมของให้เมียไปขายพี่น้อง มีหยังแหน่มื้อนี้มีสามอย่าง มีหมูแดดเดียว มีแกงปลา แล้วก็อิหยังผัดเผ็ดหมูป่า เออ นี่แหละพี่น้อง อันนี้หมูแดดเดียว โต๊ะตั่งพี่น้อง เตรียมท่าเพิ่น เพราะว่าเราตื่นมาเตรียมของให้เมียนอนก่อน เมียนอนแล้วไปขายของ เสร็จเราก็มานอนต่อ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นออกมาขาย เอ้ย จักหน่อยเพิ่นออกไปขายของพี่น้อง เตรียมของก่อน เตรียมถุงเตรียมหยัง เตรียมหม้อเตรียมแหกให้เพิ่น จักหน่อยเพิ่นตื่น โอ้ย สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ตื่นแต่เช้าสิไปไสมื้อนี้
ไปขายของ
ไปขายของทางใด
ไปขายของที่ตลาด
ขายของอยู่ตลาดเพิ่นว่า แนมมา แนมมาดู ไปขายหยังแหน่
ไม่รู้
เว้าดีดีติ
อืม
โอ้ย เจ้าของอันนี้เนาะ
อันนี้ก็เนาะ เมื่อคืนนี้ก็เบิดคืนจนหลับ
อืม แล้วแต่นะ เบิกถ่ายคันดังมานะ
เจ้าของให้เขามีเวลาเลยเถอะเฮ็ดอิหยังก็มีแต่ถ่ายกับถ่ายนอนจนว่าหลับเมื่อคืนนี้ก็ดี
คือจ่มแต่เช้าแต่เช้าแท้
โอ้ย
อยากอยู่นำแล้วนะนี่
เออไปเอามานอนอยู่กับตีหูตีตาให้ได้
อื้อ จั่งแม่นจ่ม ตื่นมาก็จ่มโลดเนาะ โอ้ยเนาะ ซังคนเด้อ ขายของก็ตึง
ไปเองที่สัน
คันเว้าแนวนี้แล้วมันเบิดชุดนี้แล้วก็ เบิดชุดนั้นแล้วก็พอ เซาบ่ต้องขาย
เออเออ เฮ็ดอีหยัง
เว้าแนวนั้นโลด จบแล้วก็บ่ต้องขาย เฮ็ดหยังก็บ่เต็มใจก็บ่ต้องเฮ็ด ว่าซั้นตั่ว เฮ็ดส่ำนี้ก็พอ ตื่นมาก็มาจ่มมาจ่มอีหยกอี ใช้แต่อารมณ์
แต่เจ้าของเฮ็ด เขาบ่ทันละเฮ็ดอิหยังอยู่
การตื่นดึกพี่น้องเอ้ย มันก็มีดีอีกอย่างหนึ่งเด้อ คนที่วัยรุ่นที่หาเงิน เพิ่นตื่นดึกกว่าผมก็มี หรือว่าเพิ่นบ่ทันนอนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ มันมีหลายคนเขาก็หาไผหามัน หาวิธีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เช้าให้เมียนะสาวลาวขายของ ไปขายของยามมื้อเช้าเนาะ พอได้ อ่า ค่าขนม พอได้มื้อละหน่อยพี่น้องเอ้ย ได้บ่หลายก็ได้มื้อละหน่อย พอมีเงินใช้ไปวันวันเนาะ แล้วก็เราเฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะ เลาไปไสแล้วบ่จักเดี๋ยวนี้ ลีลาขนาดเวลาถ่ายคลิปอะ อืม ลีลาคัก เดี๋ยวเลามาจักหน่อยสิถ่ายจักหน่อย ว่าสิไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง เพราะว่าผมตื่นมาจัดของให้เดะ เพิ่นให้เพิ่นไปนอน แม่นให้เพิ่นนอนบ่ทันลุก นึ่งข้าวนึ่งน้ำเรานึ่งเองเนาะ ให้เพิ่นไปขายอย่างเดียว ให้เพิ่นไปขายของอย่างเดียว พี่น้องหลายคนก็คงสิบ่ทันตื่นเนาะตอนนี้เนาะ <laughs> มีเราแหละดีด โดบไปมันหลายเติบเนาะ ดีดเติบอยู่เดะ หมูแดดเดียวเราก็เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดสนใจเนาะสั่งได้เด้อทางเพจ เอ้ย ทางเพจทาง YouTube ก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยัง ช่วยอุดหนุนแหน่เด้อ หมูแดดเดียว รสชาติดี สูตรสมุนไพร สมุนไพรหอมหอมเวลาทอดเวลาย่างเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีแบบ มันก็มีแบบพี่น้องมักย่างมักทอดเฮ็ดได้เบิด น้ำหมักเราก็บ่ได้ยาก พื้นบื้นพื้นบ้านเรา เฮ็ดตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักแนวใด แต่ว่ารสชาติของอีสานจะมีเค็ม เค็มนัวนัวหวานนิดหนึ่ง อืม ส่วนหลายเดะ ส่วนหลายหมูแดดเดียวเค็มหน่อยหนึ่งก็หวาน ถ้าบ่ ส่วนหลายคนแบบ แบบ เอ้อ แบบเขามีปัญญาแต่ว่าเขาไปเปิดไปหยังเนาะ รสชาติบ่เป็นตาสิแตกแล้วมันเขาเว้าแต่กี้เนาะ เขาไปชิมไปกิน บ่เป็นตาสิแตก พี่น้องมาลองซิมของผม คันว่ามันสิแตกนะวีถิ้มโลด แล้วก็จะโทรมาเอาเงินนำข้อยคืนโลด เพราะว่าบ่แซ่บ รับประกันนะความแซ่บ เพราะว่าก่อนสิเฮ็ดนี่ โอ้ เราทดลองมาหลายสูตรเนาะ หมูเบิดจักแม่นจักกิโลจั่งสิได้สูตรนี้ แต่เรายังกักไว้อยู่ แต่ว่าเราบ่ทันเฮ็ดหลายเนาะ บ่อยากเฮ็ดเต็มที่ ญ้อนว่า เอ้อ ตลาดรองรับมันบ่ทันมีเนาะ เราค่อยค่อยไปเฮ็ดไป เฮ็ดให้คนติดก่อน ลางเทื่อเขาเจ้าอยากสั่ง เขาเจ้าสั่งให้ลูกให้เต้าเขาเจ้าไปโรงเรียนเนาะ ไว้ทอดยามมื้อเช้าเนาะ มีพี่น้องแบบนั้น เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นชุดก็มี เพราะว่าลูกค้าสั่งกลับบ้านก็มีเนาะ ลูกค้าสั่งกลับบ้านก็หลายพี่น้อง แต่ว่าสั่งกลับบ้านน่ะชุดร้อยยี่สิบบาท ถ้าพี่น้องสนใจก็มาลองเบิ่งเด้อ ราคาเป็นกันเองพี่น้อง มินิมอลเขาเจ้าเอิ้น แนวกินแนวอยู่บ่อึดดอกพี่น้องเอ้ย เงินคำก็บ่อึดดอกคันเราหา หรือว่าสิหาน้อยหาหลายเท่านั้นแหละ เมื่อยแหน่ก็อดเอาหั้นแหละเนาะ การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราก็ดาย พี่น้องก็บางคนก็ส่วนหลายก็ตื่น คันว่าคนขายของยามมื้อเช้าเนาะ สมมุติอยู่แถวกรุงเทพเนาะ ที่ว่าผมอยู่มาก็ดาย ยามนี้ก็เขาเจ้าตื่นออกไปขายของแล้วนี่ ตื่นตีสี่ตีสามลางเทื่อเตรียมของไว้นะ เตรียมของไว้ ตั้งแต่เราแต่กี้ขายหมูปิ้งเนาะ ตื่นแล้วตีสี่ คนเตรียมของก็เตรียมของ เขาเจ้าเตรียมไว้ให้ เราก็ท่าไปขายอย่างเดียว ยกของขึ้นรถแล้วก็ไปขาย แต่กี้ผมเฮ็ดงานอยู่ อ่า บางบัวทองเนาะ จังหวัดนนท์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ม่วนพี่น้อง อยู่นำเจ้เพิ่น เพิ่นใจดีแบบว่า เพิ่นน่ารักนะ เพิ่นเอาลูกน้องทุกคน เอาแบบว่า เออ เพิ่นเอาใจแบบ เออ เพิ่นอยากให้อยู่คือลูกคือหลานนะ เพิ่นอยู่คือลูกคือหลาน เราไปอยู่นำเพิ่นประมาณสองปีบ่ สองปี เจ๊กร สองปี เราได้เมียก็เลยมา ช่วงนั้นก็เป็นโรคแหน่นะ เป็นโรค ก็เลย เอ้อ พากันกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนั้นเนาะ เดี๋ยวจั่งสิเล่าให้พี่น้องฟัง ก่อนสิได้เมียเนาะ ได้เงินแต่งเมียก็อยู่นำเพิ่นนั่นแหละ เจ้เพิ่นก็ใจดีอีหลี เออเดี๋ยวถ่ายเมียให้เบิ่งจักคราว สบายดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แม่กำลังสิไปเตรียมตัวไปขายของพี่น้อง นี่แหล้ว การสู้ชีวิต มื้อนี้ก็อดเอาเพิ่นว่า มีแนวกินพี่น้องเป็นกับข้าวเป็นใส่ถุงอันนี้ <coughs> เป็นกับข้าวใส่ถุง สองอย่าง สามอย่างเทิง หมูแดดเดียว มาเบิ่งกันสิเพิ่นสิได้จักบาทมื้อนี้เพิ่นไปขาย อิหยัง ฮะ อิหยัง ฮะ มันแข็ง
มันแห้ง
มันก็แนวนั้นตั่วหมูแดดเดียว <coughs> อืม เด็ดซะเด็ดสิเฮ็ดให้ นี่แหละชีวิตพี่น้องเอ้ยสู้เอาเด้อไผก็ได้ ที่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ที่มาหาเงินบ่แล้วก็ได้ แต่ว่า วิธีทางมันหาเงินได้ ทางใดก็หาโลดเด้อพี่น้อง กินกาแฟ อือ โอเคพี่น้อง ถ้าเมียออกมาพู้นแหละ ไปส่งเพิ่น ที่ตลาด